Jingle bell jingle bell jingle all the way ไม่เอา เอาเพลงใหม่ Santa Claus is coming to town สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Extern Bahboh วันนี้เราไม่ได้มามาดนักวิชาการวันนี้เรามาในมาด Influencer หรือว่า Beauty Blogger นั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิว Moisturizer ทั้งหมด โอ้โห ที่เราเตรียมมาเยอะมากประมาณ สามสิบ กว่าแบรนด์เพื่ออะไรเพื่อตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วถูกไหมดังนั้นเมื่อเข้าหน้าหนาวทุกคนก็ต้องเจอปัญหา นั่นก็คือหน้าแห้งเพราะอะไรเพราะว่าอากาศหน้าหนาวมันจะแห้งทำให้น้ำในผิวเราเนี่ยระเหยออกไปดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนควรมีคือคือคือ Moisturizer นั่นเองจ้า วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวแบบ Moisturizer ที่เราเคยใช้มา ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะคือมันเยอะมากเราก็เลยจะมาพูดในแต่ละตัวกันว่าเฮ้ยแต่ละตัวมันมีข้อดีข้อเสียยังไง วันนี้อาจจะไม่มีความรู้มากก็ความรู้สัก สามสิบ ความรู้สึกอีกสัก เจ็ดสิบ ใครดูก็สามารถใช้วิจารณญาณในการรับชมได้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าอยากให้ฟังเป็นไอเดียแล้วก็สามารถไปลองได้ถ้าชอบตัวไหนอะไรยังไงก็สามารถไปซื้อตามได้เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือว่าอะไรมีข้อดีข้อเสียยังไงกันนะจ๊ะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะไปรีวิว Moisturizer กันเลย คลิปนี้เราจะพูดเร็วหน่อย เพราะเราจะอัดทุกอย่างภายในคลิปเดียว ดังนั้นเราจะไปกันเลย เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยโอเค เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่างแรกก่อนที่เราจะไปรู้เกี่ยวกับ Moisturizer เรามาให้ความรู้กันก่อน หลายๆคนก็ที่ติดตามเรามาก็คงจะรู้แล้วแหละว่า Moisturizer เนี่ยมันแบ่งเป็น สาม พวกใหญ่ๆ อย่างแรกเลยก็คือ Emollient Emollient เนี่ยมันจะเป็นพวกกลุ่มแบบ oil หรือว่า wax ที่มันจะไปเคลือบผิวไว้ทำให้น้ำระเหยจากผิวไม่ได้ ดังนี้พวกนี้ข้อดีก็คือมันจะแน่นมากควบคุมแบบความชื้นได้ดี แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมาก แต่ข้อเสียมันอาจจะเสี่ยงต่อการอุดตันได้อย่างที่สองก็คือกลุ่ม humectant ก็เช่นพวกแบบไฮยาอะไรแบบนี้เวลาทาลงไปมันจะดูดน้ำจากทุกอย่างจากสิ่งแวดล้อมด้านข้างอ่ะจากหลอดเลือดต่างๆมาทำให้ตัวมันอ่ะฟูขึ้น อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองก็คือพวกไฮยา และกลุ่มที่สามก็จะเป็นพวก physiological lipid หรือว่าพวกไขมันที่จะไปช่วยเสริม skin barrier พวกนี้ก็จะมี ceramide cholesterol fatty acid ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มย่อยๆเนาะถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ moisturizer ก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยแล้วก็อธิบายละเอียดไว้แล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มาฟังความรู้ถูกไหมทุกคนวันนี้เราจะมาดูรีวิว Moisturizer ทั้งหมด สามสิบ ตัวแม่เจ้าคนบ้าอะไรจะใช้ Moisturizer เยอะขนาดนี้ก็คือถ้าไม่ใช่เราก็คงเป็นทศกัณฐ์แล้วแหละที่มีสิบหน้าถึงใช้ Moisturizer ได้เยอะขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรเราไม่ใช่ทศกัณฐ์แต่ว่าเราเป็นคนเยอะไงดังนั้นเราก็ใช้เยอะเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าตลอดที่ผ่านมาเราใช้ Moisturizer ตัวไหนบ้างแล้วตัวไหนเหมาะกับอะไรยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงทุกคนให้กำลังใจฉันด้วยนะว่าฉันจะสามารถทำให้จบภายในคลิปเดียวได้หรือเปล่าอ่ะดูจากของ เยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดจบในคลิปนี้จะกี่ชั่วโมง สิ่งแรกที่ทุกคนที่แบบเป็น เอฟ ซี skincare หรือว่าชอบใช้ skincare ต้องมีเลยก็คือไฮยา เพราะเราบอกไปแล้วว่าไฮยามันคือ Moisturizer ในกลุ่มที่ สอง หรือว่า humectant เราจะมาดูกันว่า Moisturizer ในกลุ่มไฮยาที่เราใช้มีอะไรบ้าง มาเรามาที่ยี่ห้อแรกกันเลย ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเราใช้ของเขาหลายตัวมากก็คือตัว Eucerin Hyaluron Filler ตัวนี้นั่นเอง ก็คือคุณเดียนาฟีโปเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฮยาของเออบริษัท Eucerin นะ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นเนื้อเจลใส ๆ แล้วก็ตัว texture เนี่ยจะเป็นเหลวๆ เหลวๆ แบบนี้เลย แต่ว่ามันจะมีความมีน้ำหอมหน่อยๆ เนี่ยจะมีความเป็นมีแบบน้ำหอมอะไรแบบนี้ ถ้าใครที่ไม่ชอบน้ำหอมก็คงอาจจะไม่ชอบเอ่อไฮยาลูรอนของตัว Eucerin แต่สำหรับเราแล้วเราใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันก็ชุ่มชื้นระดับหนึ่งเลย ถ้าจะให้คะแนนตัวนี้เราให้ เจ็ด เต็ม สิบ ในเรื่องของไฮยา เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้ำหอมอันเนี้ยมันอาจจะแรงเกินไปสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเรามันก็แบบไม่ได้แรงมาก แต่ก็ถ้าคนที่แบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วอะมาใช้ตัวนี้จะรู้สึกว่ามันแรงเกินไป แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยที่เราไม่ให้เต็มสิบอะนะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างแรงไปหน่อย ก็คือราคาอันนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ปลายๆถึงพัน พันกว่าบาท ซึ่งเราคิดว่ามันสามารถหาอะไรที่มันถูกกว่านี้ได้ แต่ว่าคุณภาพของไฮยาก็คือทาไปแล้วหน้าฟูจริงๆ ก็เลยมาอยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ จ้าตัวนี้ แต่สำหรับเราเนี่ยเราใช้ไปแล้วประมาณ สอง ขวดก็รู้สึกว่ามันโอเคเลย ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำไฮยามาได้ดี ถ้าใครเป็น เอฟ ซี Eucerin แล้วแบบรู้สึกว่าใช้แล้วถูกกับ Eucerin สิวไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ตัวที่ สอง ที่เราจะแนะนำก็คือตีคู่มากับตัว Eucerin เลย นั่นก็คือ La Roche-Posay บี ไฟว์ ขึ้นรูปเลย เพราะว่าอันเนี้ยเราไม่มีขวดให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าน้องทามุได้ทำขวดแตกไปแล้ว ก็เลยไม่ได้มีขวดให้ทุกคนดู ก็คือตัว La Roche-Posay เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ที่แบบคล้ายๆกับตัว Eucerin เลย ก็คือ สอง ตัวนี้จะมีผลิตภัณฑ์คล้ายๆกันเยอะ ซึ่งตัวไฮยาลูรอน บี ไฟว์ เนี่ยเขาก็มีตัวไฮยาลูรอน แล้วก็มีตัววิตามิน บี ไฟว์ ก็คือวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยในการปลอบประโลม ซึ่งเหมือนกันเลยทั้ง La Roche แล้วก็ Eucerin ทั้งสองแบรนด์นี้มีน้ำหอม ก็คือถ้าใครเคยใช้ La Roche บี ไฟว์ มาก่อนเนี่ย ก็จะรู้ว่าตัวนี้ก็มีน้ำหอมเหมือนกัน ซึ่งในความรู้สึกแล้วเราจะแอบให้ตัว La Roche ชนะเกินมานิดนึงก็คือ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะใช้ La Roche แล้วมันรู้สึกชุ่มชื้นกว่าตัว Eucerin นิดหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้ให้คะแนนมากกว่านั้น เพราะว่า packaging ของ La Roche อะมันต้องเป็นบีบแล้วก็หยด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 มา ซึ่งมันก็เสี่ยงต่อการแบบปนเปื้อนหรือว่า contaminate ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ เจ็ดจุดห้า ละกัน แล้วก็ราคามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่มันดีกว่าที่เรารู้สึกว่าเราใช้ La Roche แล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราใช้ La Roche แล้วมันชุ่มชื้นกว่าเราใช้ Eucerin นะนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไฮยามั้งแต่ทั้งสองแบรนด์นะเขาไม่ได้บอกว่าเขาใส่ไฮยามากี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ก็เป็นแค่ความรู้สึกของฉันคนเดียวเท่านั้น ตัวต่อมาสำหรับไฮยานะจ๊ะ ที่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งก็คือตัว Number seven Hydra Luminous Water Concentrate ของ Number seven เอง ก็คือตัวนี้มันเป็นไฮยาที่เรารู้สึกว่ามันถูกกว่า สอง แบรนด์แรก ก็คือตัวนี้ราคาประมาณแบบ เจ็ดร้อย บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีลดราคาด้วย ถ้าแบบซื้อตอนโปรโมชั่นก็อาจจะเหลือประมาณ ห้าร้อย บาท ซึ่ง feeling เราในการใช้ของฉันนะมันแบบมันเหมือนกับเราใช้ Eucerin กับ La Roche เลยก็คือมันคล้ายกันมากอะ เออเนี่ยเห็นไหม texture อะ texture ก็คล้ายกันเนี่ยเป็นใสๆเลยแล้วก็หนืดๆ แล้วก็มีน้ำหอมเหมือนกันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบน้ำหอมก็อาจจะต้องไม่แบบไม่ถูกกับตัว Eucerin La Roche หรือว่า Number seven เพราะ สาม ตัวนี้มันมีน้ำหอม แต่ว่าเรารู้สึกว่าตัว Number seven เนี่ยมันจะหนืดกว่าตัว La Roche กับ Eucerin หน่อย ถ้าเราจะให้ก็คือเราจะให้ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ละกัน เพราะว่าราคามันถูกกว่า สอง ตัวแรก แล้วก็มันก็ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ไฮยาลูรอนเหมือนกันว่าใส่ไป hyaluronic acid ไปกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า สาม ตัวนี้อันไหนมีมากกว่ากัน เราก็จะบอกได้แค่ความรู้สึกอืมซึ่งตัวนี้มันราคาถูกแล้วก็ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ สอง ตัวนั้นก็เลยได้ไป เจ็ดจุดห้า แต่มันจะรู้สึกหนืดผิวมากกว่า สอง ตัวแรก ตัวไหนที่สบายผิวสุดก็คงต้องเป็นตัว Eucerin สำหรับใครที่ชอบอะไรสบายๆก็ต้องไป Eucerin แล้วแหละ แต่ว่า Number seven เนี่ยจะรู้สึกหนืดผิวกว่าเป็น hyaluronic acid ที่มันหนืดกว่า ถ้าใครชอบแบบอยากทาแล้วแบบซึมเร็วเลยก็คือตัวเนี้ยซึมเร็วสุด แล้วก็ เราชอบใช้ในวันแบบในตอนเช้าอ่ะก็คืออยากให้หน้าเบาๆอ่ะก็คือจะใช้ตัวนี้ ต่อมา อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่แบบ คนแบบไม่ค่อยรู้จักหน่อยก็คือ พี เอช เอ ก็คือมันเป็นแบรนด์ใน Sephora หรือว่าเป็น niche skincare ไฮยาลูรอนของตัวเนี้ย ก็คือเขาอ่ะไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองก็แบบไม่มีพวกน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบน mineral oil อะไรแบบเนี้ยเออดังนั้นก็เลยมันก็เลยจะตอบโจทย์เป็น hyaluronic acid ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเกลียดน้ำหอม แต่สำหรับเราเราไม่เกลียดนะเราใช้น้ำหอมได้ทุกอย่างเลยเพราะเรารู้สึกว่าทา skin care ที่มีน้ำหอมแล้วมันรู้รู้สึกแบบสดชื่นมัน fresh อะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวนี้ texture เขา ก็จะเป็นแบบ สีแบบออกเหลืองๆหน่อยนี่แล้วก็ไม่มีน้ำหอมเลย กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่น skin care ที่ไม่มีน้ำหอมอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบมีกลิ่นเคมีหน่อยๆแต่ก็ ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้เหนียวไม่ได้หนืดอะไรมากมันก็เป็นไฮยาลูรอน ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากหา hyaluronic acid ที่มันแบบช่วยแบบเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวอะไรแบบนี้ได้ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้เป็นอีกตัวที่เราชอบนะ เป็น hyaluronic acid อีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราใช้มาจะหมดขวดแล้ว นั่นก็คือตัว Endota New Age Peptide Egg Hyaluronic Acid Serum ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ข้อดียังไงก็คือข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาอะไม่มีแบบพวกแบบ เนี่ยเขาไม่มีน้ำหอมเขาเป็นไฮยาอีกตัวที่ไม่มีน้ำหอม แล้วก็เนื้อก็เป็นเนื้อแบบเหลวๆ ใสๆ แล้วก็ซึมง่ายมาก ตัวนี้หาซื้อได้ที่ร้าน Skin Lab Thailand เลย แล้วก็หรือว่าถ้าใครแบบมากรุงเทพหรือว่าอยู่กรุงเทพก็สามารถไปซื้อได้ที่ Wildwood Green Spa เพราะว่าเขาจะเป็นสปาที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Endota อยู่แล้ว ก็เป็น Endota เนี่ยเป็นแบรนด์มาจาก ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เป็นแบรนด์มาจากออสเตรเลีย แล้วก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำทั้งสปาแล้วก็ skincare ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ในคุณภาพของเขาก็คือเป็นแบบไฮยาที่รู้สึกว่าชุ่มชื้นมาก เอาจริงเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยชุ่มชื้นกว่า La Roche-Posay อีกแต่ราคามันก็แรงกว่าทุกตัวนะ ถ้าใครจะซื้อก็สามารถไปที่ไลน์ร้านไลน์ใน ไอ จี Skin Lab ได้เลย อันนี้เขาก็จะมีตัว Endota ตัวนี้ขาย ต่อมา อันนี้ก็ไม่เชิงเป็นแบบ hyaluronic acid หรอก แต่ว่ามันเป็นตัวแบบที่ราคาถูกที่สุดแล้วที่เราที่เราจัดอยู่ในหมวดนี้นั่นก็คือตัว Real Barrier Aqua Soothing Ampoule ตัวนี้หาซื้อได้ที่วัตสันเลยจ้า ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบช่วยเสริม skin barrier ที่ดี แล้วก็มีความมีส่วนผสมของ hyaluronic หน่อยๆ เราก็เลยจัดอยู่ในกลุ่ม hyaluronic acid นะ เพราะว่า texture เขาอะก็เป็นเนื้อใสเลยเนี่ย เป็นเนื้อใสแล้วก็แบบ เป็นเนื้อเจลเซรั่มใสๆ ไม่มีน้ำหอมอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เราให้กี่คะแนน ตัวนี้ฉันให้ เก้า เต็ม สิบ เลยจ้า อย่างแรกเลยก็คือทาเราชุ่มชื้นหน้ามาก อย่างที่ สอง ก็คือช่วยเสริมทั้ง skin barrier แล้วก็เป็น hyaluronic acid ในตัวด้วย แล้วก็อย่างที่ สาม ราคาถูกมาก อย่างที่ สี่ คือแบบไม่มีน้ำหอม ไม่มีแบบพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้เลย ดังนั้นเนี่ย ตัวนี้ให้ เก้า เต็ม สิบ ช่วยเสริม skin barrier เป็น hyaluronic acid แล้วก็ราคาถูก แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ปัง อ่าตัวต่อมาตัว Apivita Aqua Refreshing Hydrating Booster ตัวนี้ Apivita เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศกรีซซึ่งมันก็เป็นแบรนด์ที่แบบเพิ่งเข้าไทยใหม่ๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะมันถูกรีวิวแบบมาหลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็น cleansing อะไรแบบเนี้ยเราก็ได้ลอง cleansing แล้วก็รู้สึกชอบ อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่เรารู้สึกว่าเออชอบ เพราะว่าราคามันก็ถูกด้วย แล้วก็เป็น hyaluronic acid ที่เรารู้สึกว่ามันทาแล้วมันซึมง่ายอ่ะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกทุกตัวเลยที่เราเอามาจัดอยู่ในกลุ่ม hyaluronic acid ก็คือเป็นแบบเหลวๆ ใสๆหนืดๆ แต่ตัวนี้เขามีน้ำหอมนะ กลิ่นหอมของเขาอ่ะมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้อ่ะถ้าใครเคยใช้แบบแบรนด์อภิวิต้าของทั้งหมดทั้งลายเขาอ่ะเขาจะมีกลิ่นหอมแบบหอมมากเฉพาะตัวเราเคยรีวิวตัว cleansing ไปแล้วว่ามันหอมจริงๆหอมแบบล้างหน้าเสร็จเช็ดหน้าแล้วมันก็ยังได้กลิ่นหอมอยู่อ่ะสำหรับตัวนี้ก็เหมือนกันคือใช้แล้วหอมเป็นกลิ่นดอกไม้ที่เรารู้สึกชื่นชอบมากสำหรับใครที่ไม่ชอบน้ำหอมก็คงไม่ชอบอันนี้เพราะกลิ่นหอมของเขาอ่ะค่อนข้างแรงเรารู้สึกว่ามันโอเคมากเลยแล้วก็ราคามันก็แบบไม่ถึงพันอ่ะถูกด้วยแล้วก็คุณภาพความชุ่มชื้นเราก็ถือว่าทำได้ดีเราขอให้ตัวเนี้ย เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ละกันในความชุ่มชื้นแล้วก็โดยรวม ต่อมาเป็น Hyaluronic Acid ที่แพงที่สุด ตัวเนี้ยแพงมากแล้วก็รู้สึกว่าทำใจใช้ให้หมดไม่ได้เพราะรู้สึกเสียดายเงินนั่นก็คือตัว Luxes Hyaluron Intense ตัวนี้ตัวเนี้ยมันน่าจะอยู่ราคาประมาณแบบ สี่ถึงห้าพัน อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่า สามพัน ถึง ห้าพัน แต่ว่าประมาณ สามพัน อัพอะตัวเนี้ยจำราคาจริงๆไม่ได้แล้ว ตัวนี้ก็เป็น Hyaluronic ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วหน้าฟูมาก ชุ่มชื้นมาก แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ของสวิตเซอร์แลนด์เด่นในเรื่องของอะไรเด่นในเรื่องของตัวนี้มีสเต็มเซลล์จากพืช แล้วก็ตัวแบบพวกแบบสารต่างๆเนี่ยจะถูกบรรจุในไรโบโซม หรือว่าเป็นถุงที่มีโครงสร้างคล้ายผนังเซลล์นะ เวลาเราทาไปเนี่ยการที่มันถูกบรรจุในไรโบโซมอ่ะมันจะทำให้สารพวกนี้มันซึมในผิวได้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยเขาใช้นวัตกรรมที่เราบอกเมื่อกี้มา ดังนั้นมันจึงทำให้ราคาเขาแพงมาก ประสิทธิภาพดีมาก ชุ่มชื้นมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็น hyaluronic ที่ดีมาก แต่ราคามันก็สูง ถ้าถามให้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าไม่นับเรื่องราคานะ ก็คงให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ หักไป ศูนย์จุดห้า เพราะว่าราคาแพงไปหน่อย แต่ถ้าใครเอื้อมถึงหรือว่ามีเงินหรือว่าแบบอยากลองดูตัวนี้ก็เป็น hyaluronic acid ที่แบบน่าสนใจมาก เพราะว่าคุณภาพดี แล้วก็ประสิทธิภาพดี หน้าฟูจริง แต่แพง แพงมากดังนั้นเนี่ยเราก็แบบค่อยๆใช้ ก็คือเราไปใช้ตอนนี้ตัวนี้ตอนที่เราไปญี่ปุ่นประมาณเกือบปีที่แล้ว ประมาณ สิบ เดือนที่แล้ว คือเอาตัวนี้เอาความหนาวประมาณแบบลบสามองศาอยู่โดยที่หน้าฉันไม่มีลอกไม่มีขุยไม่มีแห้งเลย ดังนั้นตัวนี้ก็เลยแบบเป็นตัว hyaluronic acid ที่ชอบมาก ต่อมาเราก็จากแพงแล้วเราก็กลับมาราคากลางๆอีกรอบหนึ่งนั่นคือตัว Vichy Mineral แปดสิบเก้า เราขอจัดตัวนี้อยู่ในกลุ่ม Hyaluronic Acid นะ เพราะว่าส่วนประกอบเขาก็มีไฮยาหลักๆเลย แล้วก็มีพวกแบบน้ำแร่วิชชี่อะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดีแล้วก็ราคาถูกมาก ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยปลายๆประมาณ แปดเก้าร้อย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่ง เราใช้อันนี้เป็นขวดที่สองแล้ว ถ้าจะเทียบก็คืออันนี้ความชุ่มชื้นก็คือดี แล้วก็แบบไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรเลยที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ถ้าจะให้คะแนนตัวนี้ให้ไป แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลย รู้สึกชื่นชอบมากสำหรับตัว Vichy Mineral แปดสิบเก้า ตัวนี้ อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะน้องเขาดังอยู่แล้ว อันนี้เราก็จบไปสำหรับกลุ่ม Hyaluronic Acid ที่แบบเนื้อหนืดหน่อย ต่อมาเราจะมากลุ่ม Moisturizer ที่แบบที่เป็นเนื้อแบบกึ่งเซรั่มอะไรแบบนี้เราจะมารีวิวกันใน โหมดของ Moisturizer ในรูปแบบของเซรั่ม อย่างแรกเลยที่เราจะรีวิวก็คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เราชอบมาก นั่นคือ Insium Moisture Infusion Lotion ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันจะ เป็นตัวที่เนื้อเบากว่ากลุ่มไฮยาเมื่อกี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เน้นเสริมความชุ่มชื้นให้ผิว ซึ่งแบรนด์ Insium อ่ะมันเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบรนด์ค่อนข้างแบบราคาสูงหน่อยของน่าจะเป็นของอิตาลีนะ แล้วก็ลายของ Insium ทั้งลายอ่ะเขาทำ product ออกมาค่อนข้างดีเลยสำหรับ Moisturizer ตัวนี้มันก็เป็น Moisturizer ที่เป็นเนื้อแบบเนื้อแบบเจลหน่อย เนื้อเจลแล้วก็เกลี่ยผิวง่ายแล้วก็สบายผิวมาก นี่ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเลย เราชอบใช้อันนี้ตอนเช้า เพราะว่าใช้ไปแล้วหน้าชุ่มชื้นมาก แล้วก็ เนื้อเบาไม่หนักผิวสามารถแต่งหน้าต่อหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันแล้วแบบไม่ไหลไม่เยิ้มอะไรแบบนี้ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันโอเคมาก แล้วก็ราคามันก็จะประมาณแบบ สองพัน กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ ซื้อที่ร้านทาง ไอ จี ก็คือ Wood You Love It นั่นเองที่เราไปซื้อมา ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งถ้าใครแบบอยากหาแบบกึ่งเซรั่มเหมือนแบบ texture เหมือนเซรั่มใช้ตอนเช้า เออก็สามารถตัวนี้ตอบโจทย์หรือว่าถ้าใครอยากได้ความชุ่มชื้นมากขึ้นก็สามารถเพิ่มกลุ่มไฮยาที่เรารีวิวเมื่อกี้มาทาด้วยกันได้ ตัวนี้ให้ไปแปดเต็มสิบละกัน เพราะว่าหักอะไรหักที่ราคามันค่อนข้างสูง แต่ราคามันค่อนข้างแพงไปหน่อย แต่ว่าถ้าเทียบกับปริมาณแล้วมันก็ค่อนข้างคุ้มอะนะ แต่ถ้าใครแบบมีงบจำกัดก็ ลองไปเปลี่ยนตัวอื่นดูจะเห็นว่าใช้จริงนั่นก็คือแตกไปหมดแล้ว ตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่แบบเน้นในความชุ่มชื้นเลย นั่นก็คือตัว Insium ตัว Flash Beauty Serum ตัวนี้ ตัวนี้นอกจากความชุ่มชื้นแล้วอ่ะเขายังมีสารสกัดที่แบบช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแบรนด์กับตัวเดียวกับตัวนี้เลย แต่ตัวนี้มันจะเป็นเซรั่มที่ราคาแพงกว่าประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ตัวนี้เป็นเนื้อที่แบบเนื้อเบามาก เป็นเซรั่มที่เนื้อเบา แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมาก ทีแรกอ่ะไม่คิดว่ามันจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีขนาดนี้ แต่แบบหลังลองใช้จนหมดขวดแล้วอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยด้วยความ texture เบาอ่ะแต่ว่าประสิทธิภาพมันดีมาก เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวดีมาก อันนี้ก็ให้ไปสัก เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ เพราะราคาแพงไปหน่อย ถ้าราคาถูกกว่านี้อาจจะได้ สิบ เต็มสิบ เลยก็ได้ ถ้าราคามันอยู่ที่ประมาณแบบ สองพัน อ่ะ ฉันจะให้ตัวเนี้ย สิบ เต็มสิบ เลย แต่ราคามันสูงเกินไป ดังนั้นก็เลยโดนตัดคะแนนลงมา ต่อมาเป็นแบบทุกคนน่าจะเคยใช้ก็คือตัว Clinique ไอ ดี Dramatically Different Hydrating Jelly ตัวนี้นั่นเอง ตัวเนี้ยหลังใช้แล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเฉยๆอ่ะ ก็คือตัวเนี้ยใช้ไปแล้วก็ยังรู้สึกว่าหน้ามันยังแบบแห้งอยู่ มันไม่ได้แบบชุ่มชื้นมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าใช้ตัวเนี้ยมันต้องใช้แบบ Moisturizer ตัวอื่นในการเสริมเข้าไปด้วยอะนะ ตัวนี้อาจจะเป็น Moisturizer ที่แบบไม่ได้แบบแน่นมาก ถ้าจะให้คะแนนก็ให้สักประมาณ หก เต็ม สิบ ละกัน เพราะว่ามันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่สำหรับตัวนี้เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆที่เรารีวิวมา แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความชุ่มชื้นอ่ะเขาก็จะมี texture อื่นๆ ที่มันชุ่มชื้นมากกว่านี้ ก็คือเป็นตัวสีเหลืองอ่ะที่มันช่วยในความชุ่มชื้นได้มากกว่านี้ ก็สามารถไปหาตัวนั้นมาผสมกับเอ่อตัวแท่งตัวนี้ก็ได้ตามปัญหาผิวต่างๆ แต่สำหรับตัวนี้เราแบบได้มาแล้วรู้สึกว่ามันยังเฉยๆกับเราอะนะ หก เต็ม สิบ ให้คะแนนไปหรือยังนะ ให้ไปแล้ว อ่ะ กลุ่มเซรั่มยังไม่หมด กลุ่มนี้ก็ต้องตัวนี้เลย Fine Skin Barrier Serum in Cream เราจัดกลุ่มนี้มาอยู่ในกลุ่มเซรั่มและการตัวไฟตัวนี้ ตัวไฟตัวนี้ถามว่าชุ่มชื้นไหมก็ เราเอาจริงๆมันก็ชุ่มชื้นนะ เพราะว่ามันเป็นมีทั้ง hyaluronic acid แล้วมันก็ช่วยเสริม skin barrier ได้ด้วย แล้วก็มันมีพวกแบบพรีไบโอติกหรือว่าอาหารของแบคทีเรีย ดังนั้นมันจะช่วยเสริมความแข็งแรงของผิวในหลายๆด้านได้ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก ซึ่งอันเนี้ย เราบอกเลยว่าเราใช้ของเขาอะมาเยอะแล้วมาแบบหลายขวดมากประมาณ สองถึงสาม ขวดแล้ว เพราะว่า ผิวเราทุกคนอะนอกจากแบบไฮยาหรือว่า Moisturizer ที่ควรใช้แล้วเราก็ควรเสริม skin barrier ด้วย แล้วก็อันดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราชอบมาก ถ้าจะให้คะแนนก็ให้เป็น แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยแล้วกัน เพราะว่าชอบใช้มา สาม ขวดแล้ว ถ้าจะให้ สิบ ก็คืออยากให้ราคาถูกลงมากว่านี้นิดนึงก็อาจจะได้ สิบ ไป แต่ราคามันยังรู้สึกว่า ก็สูงนะ ประมาณพันกว่าบาทอะเออดังนั้นก็เลยเอาไป แปดจุดห้า เต็ม สิบ พอสำหรับตัว Fine Skin Barrier Serum in Cream จ้า อ่ะ เรามาที่ตัวต่อไปนั่นคือตัว ไอ พี เอส เอ เอ็ม อี ไนน์ เธอไม่สามารถเดินเข้าไปแล้วบอกโอเค หนูเอาเบอร์นี้ไม่ได้ทุกอย่างกว่าเขาจะยอมขายให้นะเขาต้องตรวจผิวพวกเธอทุกคนก่อน ทุกคนก็ต้องคิดถึง สอง ตัวนี้อยู่แล้วไหมเพราะว่าแบบเขาดังมานานแล้วก็คือเราใช้ตัวนี้ตั้งแต่สมัยเราแบบยังเรียนอยู่อะตัว Crème de la Mer ทั้งสาม texture เนี่ยเราชอบตัวไหนแล้วตัวไหนเหมาะกับอะไร